ค่ะตอนนี้เราก็ทำกับข้าวนะคะ เสร็จแล้วนะคะบางส่วนแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมี เมนู ขนมจีนน้ำยานะคะน้ำยากะทิ ก็เด็กๆนะคะลูกๆหลานๆก็มา หลายคนนะคะ มากินขนมมากินลูกชิ้นเอากินเลยเด็กๆเอากินนะคะกิน วันนี้เราก็มีเมนู ลูกชิ้นนึ่งนะคะลูกชิ้น ซี พี ลูกชิ้น ซี พี นะคะ ถ้าถ้าไม่อิ่มตักเอาอีกนะลูกนะ ตักเอาอีกเลย อร่อยไหม อร่อยครับ อ่ะถามก่อนอร่อยไหมคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะขอบคุณพร้อมกัน
ขอบคุณครับ
อ่าอร่อยอร่อยอร่อยกินไปเลยพี่ฟิล์มเป็น พี่เลี้ยงเด็กๆนะพี่ฟิล์มนะวันนี้ พี่ฟิล์มดูแลเด็กๆด้วยนะคะ <laughs> พี่ฟิล์มดูแลเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆของเราวันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดกับคิมออมนะคะ สามสี่ห้าหก น้องออมมากินลูกชิ้นกับเพื่อนๆแล้วมามามา มากินด้วยกันอร่อยแล้วมากินด้วยกันจะได้อร่อยนะคะ อ่ะเก็บบรรยากาศนะคะก่อน ก่อนกินโต๊ะจีนบุฟเฟ่ช้างก็ให้เด็กๆกินขนมของว่างกันก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อาหารการกินของเรานะคะมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องดื่มนะคะก็จะมี น้ำนะคะ น้ำโค้กนะคะ มีอะไรบ้างนะคะแม่ครัว
ของหวานค่ะ
ก็ แม่ควานกับแม่นุชนะคะ ก็ช่วยกันนะคะตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ
น้ำยาป่านะเนี่ยมาดูซิสีสันน้ำยาป่า
มีน้ำยาป่าใส่ขาไก่ด้วย ใส่ ต้มเลือดด้วยนะคะของหวานนะคะ ของหวานเราก็หน้าตาแบบนี้นะคะเป็น
ขาหมู
เป็น มันนะคะมันใส่สาคู อ่ากับข้าวเราก็หลายอย่างหลายเมนูควานช้างมาทานอาหารก่อนนะคะ อันนี้ก็ขาหมูควานช้างมากินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ งานยังไม่เริ่มนะคะเรามากินข้าวก่อนขาหมูค่ะใส่ไข่ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็มีน้ำยากะทินะคะ กะทิหม้อใหญ่ๆเลยนะคะกินอิ่มทั้งหมู่บ้านยี่สิบหลังเลยนะคะ อ่าผัก บุฟเฟ่นะคะหยิบเองนะคะหยิบเองตักเอง นี่ก็เป็นข้าวต้มมัดนะคะ ฝีมือคุณคุณยายนะคะคุณยาย อ่า ต้มเองกับมือเลยนะคะ อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นขนม ขนมกับลูกชิ้นไว้ ให้เด็กๆนะคะ หยิบเด็กๆ หนูกินลูกชิ้นแล้ว ถ้าหนูจะเอาขนมก็หยิบเอาเลยนะ อ่า นี่คือขนมนะคะ อ่า ส่วนพี่แก้วก็แต่งตัวรอแล้วนะคะ ตอนนี้ เจ้าภาพ
ครับผม
พี่แก้วกับควานหมาย
ครับ
แต่งตัวรอตั้งแต่เช้าๆ ตื่นตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้
ตีสี่ครับ
ตีสี่เลย
ใช่ครับ
อ่า ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ ตอนนี้พี่แก้วก็อาบน้ำแต่งตัว อ่า รอๆไว้รอเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ชุดสวยๆ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่อุปถัมภ์ช่องกวยเจียงมาโดยตลอดนะคะ ก็คือ อ่า พี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์ชนกนะคะ พี่สาวแสนดีนะคะ ที่อุปถัมภ์ช่องกวยเจียงมา ก็นานแล้วนะคะ สักพักแล้ว ชุดนี้ก็คือของพี่พิมพ์นะคะแหยงไม้นี่คือของพี่พิมพ์นะคะจำนวน หนึ่งหมื่น คะแนนนะคะ เพื่อให้พี่แก้วได้ใช้ออกงานนะคะ ออกงานประจำนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วก็ค่าอาหารทุกๆเดือนเดือนละ สามพัน คะแนนนะคะ รวมถึงวันนี้ด้วยพี่พิมพ์ก็ได้เป็นเจ้าภาพนะคะ ในการ จัดเลี้ยงวันเกิดนะคะ วันเกิดของพี่พิมพ์เองนะคะ
ครับผม
ก็ควานไม้อวยพรหน่อยค่ะ
ก็ขอให้พี่สาวแสนดีมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกประการนะครับ อายุมั่นขวัญยืน รวยแล้วก็รวยอีก
ค่ะ
รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
อ่า
พร้อมกับ อ่าขอให้ครอบครัวพี่พิมพ์ด้วย
อ่า
มีสุขภาพแข็งแรง
สุขสมหวังทุกสิ่งอย่าง
ครับผม
ค่ะ เราก็รักนะคะ รักและหวังดีกับพี่พิมพ์เสมอมานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกสิ่งอย่างที่พี่พิมพ์มอบให้ครอบครัวกวยเจียง ก็ขอสิ่งดีๆที่ท่านมอบให้เรานะคะ
ครับผม
จงย้อนกลับไปให้ท่านร้อยเท่าหมื่นเท่าเลย ให้มีแต่ความสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงละกัน
ครับผม
อ่า ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เค้กวันเกิดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ มาดูหน้าเค้ก
เอามานี่หน่อย เด็กๆมายืนหน่อยหน่อยหน่อย เออ
ก็แล้วอนุในถ่ายคลิปชื่อ อ่า เอช บี ดี นะคะ เอช บี ดี พิมพ์ชนก รูดอฟนะคะ อ่า เป็นหน้าเค้กที่เราเตรียมไว้นะคะ
นี่นี่เลขเลขเลข เลขมงคลครับ
เลขมงคลนะคะสี่เก้า
อืม อ่า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะให้เด็กๆเป่านะคะ เดี๋ยวจะเตรียมเด็กๆเป่า
อ่า
ตอนนี้เรารอช้างมานะคะ ครบกันตอนนี้ อ่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่พิมพ์นะคะที่ อ่าสนับสนุนบุฟเฟ่อาหารช้างนะคะ ทั้งอาหารช้างแล้วก็อาหารควานนะคะ มากมายหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้ ก็ส่วนเรานะคะ ช่องกวยเจียงนะคะ ก็ได้มีของฝากเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพี่พิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามีอะไรนะคะ ก็ของพ่อควานแม่ควานนะคะ ก็จะ มอบนะคะ มอบเป็นกำไลขนหางช้างนะคะ ให้กับพี่พิมพ์ ได้สวมใส่นะคะ เป็นกำไลหาง ช้างในครอบครัวของเราเองนะคะ คือหางน้องใจบุญนะคะ นี่ สวยงามนะคะ ก็มอบให้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ท่านได้ช่วยเหลือครอบครัวเราตลอดมา กำไลวงนี้นะคะ ขอให้พี่พิมพ์ ไว้สวมใส่นะคะ ชีวิตจะได้มีแต่กำไรกำไรยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ อ่าอย่างที่สองนะคะก็คือ เป็นผ้าไหมนะคะผ้าถุง ผ้าถุงนี้ฝีมือคุณย่านะคะ
งามตาเสียบ
คุณตาอ่าฝีมือคุณยายนะคะทอเองนะคะ เป็นอ่าผ้าถุงไหมนะคะ ขอให้หน่อยค่ะน้องฟิล์มเป็นลายนกยูงนะคะลายนกยูง พี่พิมพ์บอกว่า อ่าเป็นคนชอบสีฟ้านะคะ อ่าคุณยายก็เลยจัดเป็นผ้าถุงลายนกยูงให้นะคะ ลายสีฟ้า อ่าเป็นของขวัญวันเกิดในวันนี้นะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่พิมพ์ชนกค่ะ ของฝากเล็กๆน้อยๆจากช่องกวยเจียงค่ะ ขอบคุณค่ะก็ให้พี่แก้วกินอาหารก่อนนะคะ
อ่ะ ครับผม
เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นของอ่า เด็กๆแล้วก็แม่ๆเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้
ก็จัดให้พี่แก้วพิเศษเลย
จัดให้พี่แก้วโต๊ะพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าพี่แก้วเป็นเจ้าภาพหลักนะคะ
ใช่ครับ
ก็เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะคะ ของพี่พิมพ์ชนก ก็พวกเรานะคะครอบครัวกวยอาเจียง
หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่เด็กๆอย่าไปดูช้างนะ
ครอบครัวกวยอาเจียงแล้วก็เด็กๆนะคะ ก็จะร่วมเป่าเค้กอวยพรให้กับพี่พิมพ์ มีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างนะคะ
ครับผม
เฮงๆรวยๆอ่ะเราร้องเพลงพร้อมกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you พอแล้วบอก
Happy birthday ขึ้น
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ้าวสวัสดีครับ
อีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึง
เสือเด้อ
จ้าเลยวาจาเลย วาจาเลยขอวาจาเลย
Happy birthday Happy Happy birthday to you โอ้ย ก็ไม่ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ
ก็เด็กๆ เด็กๆพูดพร้อมกันขอให้พี่พิมพ์มีแต่ความสุข
ขอให้พี่มีแต่ความสุข
ขอบคุณอาหารวันนี้ค่ะ
ขอบคุณอาหารวันนี้ครับ
อ่ะออมเปา
หนึ่งสองสาม
โอ
เอ้
เย้
ยครับผม
้ อ่า ขอบคุณค่ะ แล้วไหนถ่ายคือติดชื่อบุถ่ายเธอ
อ่ะเป็นแขกพิเศษของเรา เป็นพระเอกของงานนะครับ ก็ทั้งชุด ทั้งแหย่งทั้งชุดก็เป็นของพี่พิมพ์นะครับ นี่วันนี้แต่งแต่งหล่อให้เลยนะครับ เอ๊ะกันน้อง จ้าตู้นะนะ อ่า เออจ้าแล้วเห็นชัด โอเคครับผม